เปิดตัวยิ่งใหญ่อะ นี่เลย เออเป็นยังไงฮะทุกคนเป็นยังไง เป็นยังไงกันบ้างนี่อ่ะเราซูมซูมซูมแบบเครื่องประดับใกล้ๆด้วย ปึ้งไปเลยปึ้งไปเลยเออ สวัสดีแม่ชมชุดสวยมากแม
สวัสดีค่ะ
่
สวัสดีค่ะ
นะอ่ะแม่ทักทายหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีนะคะ ชาว L'Officiel Thailand ทุกคนนะคะเป็นยังไงคะนอนดึกอีกแล้ว
นอนดึกอีกแล้ว
กี่โมงแล้วเนี่ยกี่โมงแล้วเนี่ยเมืองไทย
ตอนนี้ที่ไทยที่ไทยน่าจะประมาณห้าเออสี่ทุ่ม
สี่ทุ่มใช่ไหม
ใช่สี่ทุ่มสิบนาทีตอนนี้
ก็ตอนนี้เราอยู่เหมือนคล้ายๆเป็นค็อกเทลเนาะตรงนี้เนาะใช่
ใช่เป็นค็อกเทลครับ
แล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะมุ่งหน้าไปที่พรมแดงค่ะ ตอนนี้ก็ เกียมตัวเกียมตัว
เตรียมตัว
เกียมตัว
วันนี้ชุดเป็นแบรนด์อะไรครับแม่
วันนี้เป็น Armani Privé นะคะ จากปี สองพันหก ใช่ไหมพี่โบ๊ทใช่ใช่ค่ะ
ใช่สองพันหกครับ
Armani Privé ปี
เป็น Armani Privé เนาะ
สองพันหก ค่ะ
จุดเด่นของชุดนี้คืออะไรแม่
จุดเด่นเหรอก็คืองาน pleat ที่แบบ มันแบบมันละเอียดมากแล้วมันก็ตาแตกมากใช่
อ่ะเราซูมเราซูมให้ดู
ค่ะ
นี่เห็นไหมเป็นงานพรีทที่แบบโอ้โหตาแตกจริงๆนะฮะ
ใช่ แล้วตัวผ้าเองก็จะแบบว่าเหมือนเขาก็จะมีการแบบว่าไล่เฉดสีแบบละมุนมาก
อ่าเขาไล่เฉดสีด้วยนะตอนในนี้ตอนนี้แบบอาจจะมืดนิดนึงอาจจะมองไม่ค่อยเห็นต้องไปโดนแสงเนาะมันก็จะแบบไล่สีสวยงามแหวนแม่ดุ้งมากวันนี้เครื่องประดับ
ดูไหมคะจาก
เครื่องประดับครับ
จากบูชรองใช่
บูชรอนเช่นเดิมนะเอ่อวันนี้ก็จะมีแบบลูกเล่นต่างจากเมื่อวานใช่ไหมครับ
ค่ะ ต้องก็คือเราก็
อืม
work กันในเรื่องของ selection นะคะทั้งชุดแล้วก็เครื่องประดับเลยอย่างเงี้ยก็พยายามอยากที่จะให้มันแบบว่าลงตัวกันที่สุดแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนตัวเขาเรียกว่าอะไรตัวเรือนของมันเหรอ
ตัวเรือนตัวเรือน
อ่ามันจะแบบว่ามันเป็นมันจะเป็นทรงที่มันเป็นเทคนิคเฉพาะของทางบูชลองที่มันจะเป็นรูปแบบ
ครับ
question mark ก็คือว่าอันเนี้ยเวลาใส่อ่ะคือนางไม่มีตะขอไม่มีคือ mechanic เขาแบบไม่มีตะขอไม่มีอะไรก็คือแบบว่า มันง้างแล้วก็คล้องใส่แบบนี้ได้เลย อ่ะแล้วก็จะเห็นว่าแบบตัว เห็นไหมว่าใบไม้มันเอ๊ะ
ไหนขอซูมใกล้ๆขอซูมใกล้ๆ
มันมันแบบมันดิ้นได
อ่าเห็นว่ามันดิ้น้ได้ทุกคนมันไม่ได้แข็งเนาะ
ใช่มันแบบมันมีชีวิตอ่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นมันก็คือแบบก็มีเรื่องราวมี story ของมันอยู่อ่าสะพรึงทุกคนบอกว่าอยากให้แม่หันหลังเหมือนเห็นแวบๆเมื่อกี้นี่ดูข้างหลังชัดๆนี่เป็นยังไง ชัดๆ
พอเป็นไปได้ไหมคะ
เป็นไงสวยไหมฮะต้องพูดคำว่าสวยกี่คำถึงจะพอนี่มีคนถามมานะอ่ะอยากให้แม่หมุนให้ดูอีกสักหนึ่งรอบครับ หมุนเลยหนึ่งรอบ เออ เป็นไงเลิศสุดๆอ่ะฝากให้แม่บอกทุกคนให้ติดตามหน่อยพรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งวันถูกไหมครับ
ค่ะ ก็ติดตามวันนี้ ก็คิดว่าอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ ไม่น่าเกินอะไรเงี้ยค่ะ ก็น่าจะไปที่โฮมแล้ว แล้วก็วันพรุ่งนี้ สัญญาว่าจะ shot feel
จะ shot feel เลยเหรอ
สัญญาว่าจะ shot feel พรุ่งนี้
เพราะฉะนั้นทุกคนต้องต้องรอติดตาม
ให้ติดตามให้ติดตามค่ะ
โอเค อ่ะ say hi say goodbye กับทุกๆคนในไลฟ์นะครับ
Goodbye ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันไปรอดูแม่ตอนเดินพรมแดงกันนะครับ แล้วก็ติดตามด้วยพรุ่งนี้เรายังมีไลฟ์กับแม่ด้วยเหมือนเดิมแล้วก็ยังมีคอนเทนต์
ก็ ก็ยังมีพรุ่งนี้ยังมีเดินอีกวันหนึ่งแล้วจริงๆ ก็เรามีกิจกรรมจริง ๆ คืนนี้ก็มีกิจกรรมแต่ว่าทุกคนก็คงจะแบบนอนแล้วล่ะจริงๆเราก็ยังมีเอ่อมีอีเวนต์กับทางบูชองต่อคืนนี้
นอนหลับแล้ว
แล้วก็พรุ่งนี้ด้วยตอนกลางวันก็ติดตามความเคลื่อนไหวแบบ Exclusive นะคะ ได้ที่ L'Officiel Thailand ค่ะ
ครับผมก็อย่าลืมติดตามกันมีคนถามว่าไปไวจังแม่ยังมี activity อีกเยอะมากวันนี้ที่จะต้องไปทำนะ
ใช่แม่ต้องเสิร์ฟอีกเยอะ
แล้วเดี๋ยว ต้องเออต้องเสิร์ฟอีกหลายหลายที่หลายหลายทางนะฮะตอนนี้ก็เดี๋ยวลากันไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันในวันพรุ่งนี้แล้วก็อย่าลืมติดตามแม่
ไม่วันนี้เราเจอกันที่โฮม
อ๋อ วันนี้เราเจอกันที่พรมก่อนลืมเลย
อ่าอย่าเพิ่งนอนอย่าเพิ่งนอนอ่า
อย่าเพิ่งนอนไป รอดูแม่เดินพรมแดงกันก่อนนะ แล้วเดี๋ยวก็อย่าลืมติดตามผ่าน Exclusive Content จากทาง L'Officiel กันด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ